ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับโอ้พี่น้องครับอ่า มื้อนี้ก็ตั้งใจเลยนะครับ มาหา ผู้ อ้ายพี่เพิ่นผู้เพิ่นปลูกหญ้าแพงโกลาขายนะครับก็เห็นเพิ่นลงใน Facebook นะครับก็ต้องขอบอกว่า อ่าแปลงของพี่เพิ่นนะครับทั้งเบิดก็คร่าวๆก็ยี่สิบกว่าไร่นะครับก็น่าจะเป็นแปลงปลูกแพงโกลาที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพลนะครับที่ปลูกขายนะครับ ถ้าเฮาบ่นับอานนท์ฟาร์มนะครับพี่น้องครับอานนท์ฟาร์มเพิ่น มีหลายอีหลีครับอันนั้นละไว้นะครับเพิ่นบ่ได้ปลูกขายหรอกครับอันนั้นนะครับเพิ่นปลูกให้งัวเพิ่นกินก็สิจักสิบ่พอบ่พอนะครับ แต่บีมาเตอร์ก็สามร้อยตัวนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาพ้อกับอ่าพี่เจ้าของแปลงหญ้าแพงโกลานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยครับอ้าย
เฉินคนเลี้ยงงัวเนาะครับ
ครับอ๋อครับก็ตาม
ตามเฟซบุ๊กเลยครับผม
เฟซบุ๊กนะครับอ่าพี่เฉินคนเลี้ยงวัวนะครับ
ครับ
อ่าแปลงหญ้าของเฮาอยู่บ้านใดครับอ้าย
แปลงหญ้าอยู่บ้านหนองบัวตำบลโสกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผม
อืมครับอ้ายปลูกหญ้าแพงโกลาขายมาโดนปานใดแล้วครับ
ปลูกหญ้าขายแต่เริ่มต้นเลยก็ประมาณสิบปีได้แล้วครับผมคือปลูกครั้งเดียวอยู่ยาวเลยครับ
สิบปี อืมครับคือก็เริ่มอ่าปลูกที่แรกเนี่ยเริ่มปลูกจากจักไร่
ปลูกที่แรกเริ่มปลูกจากแค่งานเดียวครับ
งานเดียว
ครับผมก็
ครับ
ปลูกเลี้ยงงัวเจ้าของแล้วก็มาค่อยๆขยายขึ้นขยายขึ้น
อืมครับ
จากเลี้ยงงัวก็เลยกลายมาเป็นการขาย
อาครับจะ
ก็เลยขยายขึ้นมาทีละครับจนว่าฮอดยี่สิบกว่าไร่แล้วครับตอนนี้
ครับปัจจุบันจักไร่อ้าย
อยู่ประมาณยี่สิบหกไร่ครับ
อืมครับ
หญ้าแพงโกลาอย่างเดียวครับ
ครับอ่า คือได้กล้าสละที่นาปลูกหญ้าขายเอ้าคนบ่เว้าพื้นเราติ <laughs>
การว่าคนเว้าพื้นบ่ เริ่มต้นคนกะหัวเราะครับ
อืมครับ
หัวเราะว่าเป็นหยังคือเอาหญ้ามาใส่นา คือบ่เอานาน่ะไปเฮ็ดข้าวนาข้าวเฮ็ดข้าวดีๆคือบ่เฮ็ด คนกะหัวเราะครับ อ่าพอผมปลูกเลี้ยงงัวได้ กะประหยัดเวลาในการหาหญ้าให้งัวคนกะ มาขอท่อนพันธุ์แบ่งปันไปปลูกครับผมก็ให้ครับ
ให้ฟรี
ให้ฟรีครับ
ครับ
ตอนนี้มาพอมีการขายเกิดขึ้น กลับมาขอฟรีบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการขายแล้ว
ครับ อ่าปัจจุบัน ราคางัวมันตกต่ำ
ครับ
ราคาหญ้าเป็นใดอ้าย
ราคางัวตกต่ำราคาหญ้าแต่สิบปีที่แล้ว
ห้าบาท
จนมาตอนนี้ก็ห้าบาทคือเก่าครับ
ห้าบาทคือเก่า
บ่ตกครับ
ครับ
หญ้าสดและท่อนพันธุ์ก็ห้าบาทคือเก่าครับ
ครับหญ้าแห้งเดะอ้ายบัดนี้
หญ้าแห้งก็อยู่ ก้อนละ ร้อยยี่สิบครับผม
อืมครับ
ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบสองกิโล
ครับ อ่า ปีที่แล้วเราได้ขายหญ้าแห้งหลายปานใด
ปีที่แล้วขายหญ้าแห้งอยู่ วางปลายปีเนาะ
ครับ เอาปลายปี
ขายอยู่ห้าร้อยก็ก้อนครับ
พี่น้องเอ้ยครับก้อนละร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยกว่าก้อนครับพี่น้องครับ
ครับ
<laughs> ครับ เอาว่าจักรายได้ขนาดใดนะครับ เฉพาะหญ้าแห้งนะครับหญ้าสดขายเบิดปี
ครับห้าห้าร้อยกว่าก้อนนั่นคืออยู่ในแค่
ครับ
แปดไร่ครับผม
อ๋อห้าร้อยกว่าก้อนคือ
อยู่ในพื้นที่แปดไร่ครับ
จากแปด แปดไร่
ครับ
เราอัดเป็นหญ้าแห้งเบิดเลย
หญ้าแห้งครับ
ครับ ในส่วนของหญ้าสดก็อยู่รอบนอกครับเพราะว่าเราก็มีหลายแปลง
ครับผม ครับ
อ่า แปลงที่เรากำลังอยู่นี่ อ่า มีเนื้อที่หลายปานใดครับที่ใช้ปลูกหญ้า
แปลงที่อยู่นี่มีหน้าที่เนื้อที่สิบไร่ครับผม
ครับอ่า
สิบไร่นี่ก็คือเป็น เพิ่งปลูกครับตอนนี้
ครับ
แปลงนี้เพิ่งปลูกเพิ่งตัดไป รอบแรกครับตัดไปรอบแรก
ครับ อ่า แปลง แปลงที่พาพี่พาน้องอยู่นี่ก็คือ แปลงที่เราปลูกใหม่ของ อ่า ปีว่างหั้น
แม่นครับ
ครับ
ปีบางหัน
ครับ อ่า ก็เพิ่งได้ตัดไปแค่ตอเดียวครับ
ครับ
อันนี้เป็นตอสองก็งามคักเลยเดะครับพี่น้องครับ อ่า เฮ็ดจั่งใดคือปลูกได้งามปานนี้อ้าย เราวิธีการปลูกเราปลูกแบบใด
วิธีการปลูกของผมนี่ที่เอาปุ๋ยคอกรองพื้นก่อนนะครับเนาะเอามายายเลยรองพื้นก่อนแล้วก็ไถกบ ไถกบแล้วเราก็ ปั้นครับปั้นก่อนก่อนปลูกเราปั้นเพราะว่าพื้นที่ดินแต่ละหม่องบ่คือกันครับ จะปลูกแบบเดียวกันบ่ได้เด้ครับ ถ้าเป็นหน้าตม เราต้องปั้นให้มันเรียบก่อนเราจึงเอาท่อนพันธุ์มาโรย แต่ว่าคันเป็นหน้า ดินชุ่มหรือที่ดอนจั่งซี้เราก็ ไถแล้วก็ไถแล้วก็โรยท่อนพันธุ์แล้วเราก็ปั้นเลยครับ ถ้าเป็นตมเนี่ยเราเอารถปั้นว่าง่ายบ่เร็วบ่เร็วครับแต่ว่า
ครับ
เปอร์เซ็นต์เกิดน้อยครับ
อื
เพราะว่าท่อนพันธุ์มันลงลึก
ม ครับ
ครับ
คันเป็นตมเราก็ อ่า เอาโรตารี่ปั่น
เอามาโรย
คือจั่งเราสิดำนา
ครับ
เอาท่อนพันธุ์โรยหาไม้หาหยังมาแตะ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 ให้มันจมดินจักหน่อยเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ครับ อ่า สำหรับ ผู้ปลูกหญ้าขายบัดนี้ เคล็ดลับในการใช้ปุ๋ย
ครับ
เราใช้ปุ๋ยหยังอ้าย
ใส่ปุ๋ยยูเรียครับยูเรียตา หมอดินครับผม
ยูเรียตราหมอดิน
จะประหยัดลงมากกว่ากระต่ายเนาะ <laughs> แม่นครับถูกกว่ากันอยู่
อ๋อ ครับ มัน มันถูกกว่า ครับถูก ถูก
สามสิบบาท
อ่า ถูกกว่ากันแต่อยู่สามสิบบาทแต่
ครับแต่ผลตอบแทนก็ดีคือกันครับ
ครับ แต่แฮ่งเท่าที่เห็นนะครับพี่น้องครับ มันก็บ่ได้ต่างกระต่ายดอกครับ มันก็ถือว่างามเลย
ครับ
อ่า สิบไร่เราใช้ยูเรียหลายปานใด
สิบไร่นี่ผมใส่ผิวเผินเนาะครับเนาะใส่ สองกระสอบครับ
บางบาง
ครับบางๆ
ใช้สองกระสอบ
แต่ก็ได้หญ้าตอบแทนออกมาดีอยู่ครับนี่
อืม ครับ อ่า
หนาเลย
มันหนาขนาดนี้ ตอนเราปลูกเราใช้ท่อนพันธุ์หลายบ่อ้าย ต่อไร่
ต่อไร่ผมใส่ห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ครับ
ครับ เพื่อให้มัน
เพื่อให้มันเกิดหนาแต่ที่แรกเลยครับแม่นครับ
ให้มันเกิดหนาเลย ครับบ่ต้องมารอระยะเวลาให้มัน
ครับ
อ่าเถาเลื้อย
ประหยัดเวลาลงมาอีกครับ
ครับ ประหยัดเวลาเราได้นำเนาะ เพราะว่าปกติอะ
ครับ
ถ้าผู้เพิ่นปลูกก็สิไร่หนึ่งสามร้อยโลจั่งซี้เนาะครับ
ครับประมาณนี้ครับ
ครับ แต่คันเราใช้ห้าร้อยโลมันก็สิหนาเต็มพื้นที่เลย
แม่นครับมันก็ขึ้นอยู่กับการ
ครับ
เราหว่านเราโรยพร้อม
ครับ
ไร่หนึ่งจะเอาบางก็ได้
อา ครับ
เอาบางมันก็เกิดช้าจักหน่อยครับ ใช้เวลา
อืมครับ
อันนี้ก็คือ เวลาแค่ตัดแค่รอบเดียวก็หนาแล้วครับ
ครับ เอ้า บัดทีนี้อ้าย ปลูกได้แล้วล่ะ งามแล้วล่ะ เราขายไผ เอ้า
ขายไผว่าติ เราก็ขายให้กับฟาร์มวัว ฟาร์มม้า ฟาร์มควาย แม้กระทั่งฟาร์มกระต่ายครับ
อืม ครับ
กินครับ ทั้งสดทั้งแห้งครับ กินได้หมดครับ
ครับ ครับ อ่า เพิ่นเลี้ยงวัวเพิ่นบ่มีหญ้าติ เพิ่นคือได้มาซื้อนำเรา เอ้า
มาซื้อนำเราเพิ่นบ่มีหญ้าติว่าติ อันนี้เพิ่นก็ให้เหตุผลว่ามีธุระ
อื
บ่มีเวลา
ม ครับ
ถ้าไปหาตัดก็เสียเวลาโดน อ่า มาซื้อเอาดีกว่า
อืม ครับ ครับ
ซื้อเอาก็แป๊บเดียว
ครับ
ก็ค่าใช้จ่ายก็กิโลละห้าบาทก็ได้หลายกว่าเราไปตัดเป็นมื้อ
ครับ
ครับ มันก็เลยสะดวกสบายกับคนเลี้ยงวัวไปอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ ก็ อ่า เท่าที่ผมเห็นก็ ก็เทิงมีทั้งพวกนายฮ้อยเนาะครับ ที่เพิ่นซื้องัวมาถ้าสิเอาไปเข้าตลาดขาย เพิ่นก็บ่มีเวลาที่สิมา
ครับ
อ่า หาหญ้าให้งัวดอกนะครับ มาซื้อนำเราโลละห้าบาท ซื้อไปร้อยโลเพิ่นไปเกลี่ยงัวได้สองมื้อ เพิ่นก็เอาเข้าตลาดเลย จั่งซี้ก็มีเนาะครับ ที่ ที่ผมเห็นจากในเฟซของพี่เฉินเนาะครับ อ่า ใกล้ไกลเราส่งจั่งใด
ใกล้ไกลส่งหมดครับ มี ถ้าใกล้ใกล้จั่งซี้เราก็ส่งฟรี
ครับ
ถ้าไกลก็ตกลงราคากัน ราคาส่งก็ตามระยะทางครับ
อืม ครับ
แต่จำนวนหญ้าเนี่ยเท่าใดก็ส่งครับ
ครับอืม
แต่มันก็ต้องตกราคา ตกลงราคาส่งกันครับผม
ครับ คันห่ามีพี่มีน้องอยากได้เนี่ย เอาแบบว่าส่งบรรจุกระสอบไปเป็นท่อนพันธุ์เนี่ย มันสิไปปลูกได้บ่ฮึ
ปลูกได้ครับ อันนี้ก็เคยเฮ็ดมา ส่งฮอดปัตตานี ยะลาเคยส่งครับ
ป๊าด ครับ
ส่งทีละกระสอบสองกระสอบครับ
ครับ ก็ส่งให้คือกัน
ส่งให้คือกันครับ
ครับ
กระสอบละสิบกิโล
อ่า ครับ อืม อ่า มัน มันสิเกิดดีกับ มันสิเกิดดีส่ำกันกับหญ้าสดบ่ เราอัดกระสอบไปให้
เกิดดีกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นการหมักไปแล้ว
อ๋อ
มันจะ เกิดความชื้นความอ้าวอยู่ในหั้นมันก็สิเกิดแตกหน่อออกมาเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อ มันพร้อมสิแตก อั่นหน่อออกนำข้อตามันแล้ว
ครับ ครับ
ครับ พอไปถูกขี้ดินมันก็พร้อมออกรากแล้วก็ป่งเลย
แม่นครับ
ครับ อ๋อ แม่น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 อ้าย อันนี้ อั่น ผม อั่น เว้าถูกคักเนาะครับ อ่า แล้วบัดทีนี้อ้าย คันห่ามีพี่มีน้องอยากสิคิดอยากสิปลูกหญ้าขายล่ะ มีที่เฮ็ดนาบ่ได้ผล ข้าวนาปรังโลละห้าบาท ตันละห้าพัน ห่าเพิ่นอยากปลูกหญ้าขายเนี่ย มีคำแนะนำสำหรับเพิ่นบ่
ปลูกหญ้าขาย มีคำแนะนำบ่ แนะนำก็การปลูก สำหรับผมเนาะครับเนาะ ก็คือปลูกให้มันได้ก่อน
อา ครับ
เดี๋ยวตลาดมาหาเราเอง
ครับ
บ่แม่นว่าเราไปหาตลาดแล้วเราเฮ็ดให้เขาบ่ได้ นั่นมันคือเสียเรา
อืม
เราต้องปลูกให้มันได้ก่อน แต่ก็ให้มันต้องเหลือจากงัวเราก่อน
อืมครับ
ถึงจะขายแล้วตลาดจะแล่นมาหาเราเอง
ครับ อย่าฟ้าวสิคาดหวังว่าสิไปลงทุนปลูกหญ้าแล้วขาย
ครับผม
ปลูกหญ้าให้งัวเราให้มันได้กินซะก่อน
ครับ
ครับ คันมันปลูกได้แล้ว มีความชำนาญแล้ว ขยายพื้นที่ คันมีลูกค้า มันก็สิเป็นค่อยค่อยเป็นฐานไต่ระดับให้เราเรื่อยเรื่อยเนาะครับพี่เฉิน
ครับ เป็นเครือข่ายกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ อ่า พี่เฉิน แล้วคราวเนี่ย อ่า ผมอยากสิถามคำหนึ่ง คนที่ปลูกหญ้าขายในพื้นที่อำเภอพลเนี่ยมีบ่น้อยเดะ
ครับ
แต่เป็นหยังเขาต้องมาหาเฉินคนเลี้ยงวัว เอ้า ครับ
อ่า เราก็ต้อง ขยัน
ครับ
ขยันโพสต์ขาย เพราะเราขายผ่านออนไลน์เนาะ
อ๋อ ครับ
เราต้องขยันโพสต์ โพสต์ทุกมื้อก็ได้ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเพิ่นก็สิเลื่อนผ่านเราเอง
อาครับ ครับ ตลาดฟรี
ครับ มันก็สิ ผู้ใดสนใจมันก็สิไปสะดุดตาของเพิ่นเองล่ะครับ
ครับ
เราต้องขยันลงโพสต์ขายครับ
ครับ
เราปลูกแล้วเราบ่ลงโพสต์ก็ ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเราขายหญ้าครับ
อืม เนาะครับอ้าย แม่นครับ เอาว่าทุกวันนี้ปัจจุบัน อันนี้ถามแบบ Exclusive เลย
ครับ
อ่า รายได้ต่อมื้อเท่าใด ต่อเดือน เฉลี่ยต่อเดือนเท่าใด
เอาแบบบ่ได้เลยก็สามหมื่นครับ
เดือนละสามหมื่น
ครับ
อีพ่อกูเอ้ย เดือนละสามหมื่นนะครับพี่น้องครับ
มันก็เฉลี่ยกันไปมื้อหนึ่งก็พัน
เอ่อ
สองพัน
ครับ
ห้าร้อยก็แล้วแต่ แล้วแต่มื้อครับ
อืมครับ มื้อได้หลาย มื้อได้น้อย
ครับผม
ครับ แต่ก็ตกเฉลี่ยแล้วเดือนละสามหมื่น
ครับ
ครับผม เอาว่าเฉพาะที่ที่เรากำลังยืนอยู่พี่น้อง อ่า ก็คุยกันนอกรอบแล้วล่ะ สิบไร่ที่ปลูกใหม่จากปีที่แล้วเนี่ย คือเช่าที่เพิ่น
แม่นครับเช่าที่ครับ
ครับ สิบไร่เช่าปลูกหญ้าปีละเท่าใดอ้าย
ปีละสองหมื่นบาทครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ค่าเช่าที่สิบไร่ปีละสองหมื่นครับ
ครับ
คันขายบ่ได้บ่กล้าลงทุนเช่าครับพี่น้องครับ มันขายบ่พอจั่งค่อย
แม่น
ลงทุนเช่าปีละสองหมื่นเนาะอ้าย
ครับผม
แต่แห่งเฉลี่ยแล้วได้เดือนละสามหมื่นกับปีละสามแสนหกพี่น้องครับก็กลมๆนะครับ อันนี้ก็คือเว้าโยโย่เว้าโยโย่ไว้
มันก็
ย้านย้านคนไปปลูกแข่งนะครับพี่น้องครับ อ่า
มันก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของหญ้าเราพร้อม ถ้าหญ้าเราหนาเราก็ได้หลายกว่านั้นไปอีก
แม่นเนาะครับ อืม คันมันหญ้าหนามันก็ได้หลายกว่านั้น
ครับ
ครับ แม่นแม่นแม่นครับอ้ายครับ อ่า
มันจะตีเป็นภาพรวมกลมๆว่าไร่หนึ่งต้องได้เท่านั้นเท่านี้บ่ได้ครับ
อ๋อ
ต้องขึ้นอยู่กับสภาพหญ้าพร้อม
ครับ ครับ มันก็สิมีหม้องหนาหม้องบาง
ครับผม
ครับ หม้องคุม หม้องโนน หม้องเนิน หม้องถูกปุ๋ยถูกฝุ่นหลายเนาะครับ
ครับ
เอ่อ แล้ววิธีการกำจัดหญ้าปนนะครับสำหรับผู้ขายหญ้าเนี่ย
ครับ วัชพืช
วัชพืชที่ปนอยู่ในหญ้าแพงโกลาเนี่ยเราเฮ็ดจั่งใด
ปะปน ผมบ่ได้ใช้สารเคมีกำจัดอิหยังครับ แค่ตัดออกครับ ตัดไปเรื่อย ตัดต่อหนึ่งต่อสอง เดี๋ยวหญ้าวัชพืชที่ปะปนจะหมดไปเองครับ
อืมครับ
บ่ต้องใช้อิหยังมากำจัดมันครับ
อืม ครับ แล้วก็ตัดดู๋
ครับ
มันก็ เพราะว่าแพงโกลามันขึ้นไวงำ
ขึ้นไวครับ ขึ้นไวแม่นครับ
มันขึ้นงำหญ้าชนิดอื่นก่อนเนาะครับ
ครับ
ครับ อ่า สุดท้ายอ้าย ฝาก อ่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้ เลี้ยงงัวนำแหน่นะครับ คันราคางัวมันตกต่ำสิหันมาปลูกหญ้าคืออ้ายได้บ่ <laughs> มันสิแย่งอาชีพเราบ่นะครับแต่ก็จริงๆก็บ่ได้แย่งดอกครับเพราะว่า
บ่ได้แย่งครับ
มันเป็นวาสนาไผมันบ่แม่นว่าไผสิมีหญ้าแล้วสิขายได้ทุกคนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของลูกค้าขึ้นอยู่กับช่องทางการตลาดสุดท้ายก็ให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแหน่จักหน่อยครับราคางัวมันตกต่ำเจ้าของก็เลี้ยงงัวคือกัน
ครับผม ครับ ครับผม ก็เลี้ยงต่อไปครับ เป็น สู้กันต่อไปครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกิน เราก็บ่ต้องลงทุนอิหยังมากมาย ถึงจะราคาจะตก เราก็บ่ได้ลงทุนเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นการลงทุนระยะยาวของการเลี้ยงงัวครับ เกษตรกรเลี้ยงงัวก็สู้ต่อไปครับผม
ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องเกษตรกรทุกคนนะครับอ้าวครับอ่าอยากให้พี่เฉินฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อผู้ใดอยากได้แนวพันธุ์หญ้านะครับเดี๋ยวเพราะว่าส่งทางทุกช่องทางเอาจังซี่อ้ายอ่า
ครับ ครับ
สำหรับ เอฟ ซี ผู้ได้รับชมจากช่องชาปัญญาฟาร์มนะครับอ่าโปรโมชั่นให้เพิ่นจักหน่อยเนี่ยนะครับจากโลห้าบาทเหลือสี่บาทได้บ่ใช้โปรส่วนลดจากชาปัญญาฟาร์มนะครับคันผู้ใดอยากได้คันว่าโทรหาว่าอั่นเบิ่งมาจากช่องชาปัญญาฟาร์มจากโลห้าบาทเหลือสี่บาทได้บ่นะครับ
ครับ ได้ครับผมแต่ว่าต้องมารับเองครับ
อ๋อครับผมครับ
ต้องมารับเอง ทั้งแจกทั้งแถมครับผม
<laughs> ครับเอ่อครับอ่าหมายเลขโทรศัพท์แน่อ้าย
หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งศูนย์สองครับผม
ครับก็
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
นะครับหรือ
ครับ
อ่าทักผ่านอ่าเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กก็ได้ครับ
นะครับเฉินคนเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับพี่น้องครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอขอบพระคุณพี่เฉินมากๆนะครับ
ครับผม
นะครับ ไว้พบกันใน อี พี ต่อๆไปครับอาจสีได้มาเยี่ยมมายามพี่เฉินอีกนะครับพี่น้องครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เฉินและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม